เป็นโลนู่นแหละครับ โอ้ กุ้งเข้าเยอะมาก ว้า บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้อง โอ้ย ฝนตกมาใส่หว่าง 2 อาทิตย์ก่อนครับผมเนาะ เขาก็เขียวขึ้นครับผม หลังจากฝนตกก็มาฮ้อน ฮ้อนแล้วก็มาหนาวพี่น้อง ทางใดเป็นคือกันแน่นอนครับผมพี่น้องเนาะ เป็นคือจั่งบ้านบ่าวเบลบ่ แต่ว่าก็บ่หนาวส่ำที่ผ่านมาครับผม ก็ถือว่าอากาศดีพอสมควรครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามายามที่ดักกุ้ง ก็เมื่อวานเอากะปิมาใส่ มาลองดูว่าวันนี้อากาศเย็นๆ พี่น้อง ที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่ แต่ว่าเข้าบ่หลาย ผมรู้สึกว่าอากาศเย็นๆ แบบนี้ขึ้นน่ะ กุ้งจะเข้าดีบ่ครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผม มาพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันเบิ่ง อากาศเย็นๆ ขึ้นเนี่ยมันจะเข้าดีปานใด หัวอาหารผสมกะปิครับผม ตามคำแนะนำของพ่อแม่พี่น้องเด้อ เข้าดีบ่ สวด โอ้โห พี่น้อง อู้ กุ้งไหม ว้า บักหลายวะ อู้ มองอาจบ่ค่อยชัดปานใดพี่น้องเนาะ แต่บอกว่าเป็นกำเลยครับผม นี่ หลังแรกของเรา อื้อหือ พุ้นนะพี่น้อง อู้ หมาน เดี๋ยวเบิ่ง จะหมานปานใดเนาะนี่เนาะ สวดบ่ สวดอีกแล้วพี่น้อง อู้ เข้าอยู่ครับผม อู้ พุ้นนะ พุ้นนะ มันจะตัวใหญ่ๆ ไหม เบิ่งพี่น้อง อู้ เข้าดีตัวละ ตัวใหญ่พร้อม เป็นก้อนเลยพี่น้อง หมานๆ ครับผม อยู่หลังนี้พี่น้อง สวด นี่ ต้องซี่ โอ้โห อุ๊ย ตกเนี่ยวะ หลุดออก อู้ หลาย <laughs> โอ้ สะออนแถวว่าหลังนี้ไหม เป็นกำเลยพี่น้อง โอ้โห หลังนี้เข้าเยอะมากครับ ทำสีก้อยนี่พอเลยล่ะหลังนี่ อู้ หมานๆ ครับผมพี่น้อง หลังนี้เราเป็นยังไงครับ หญ้าคือหลายแท้ อึ๊บ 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 เออ หลังนี้พอได้พี่น้อง พุ้นอะ ไม่กุ้งนะ หลายเติบ หลายเติบ นี่เด้อพี่น้อง โอ้โห ตัวขึ้นใหญ่เถอะวะ เขย่าบ่ลงเลยเบิ่งตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่ พุ้นนะพี่น้อง มีตัวใหญ่ครับ อุ้ย ตัวนี้ สะออนวะ นะ เป็นก้อนเลย หลังนี้เป็นยังไงกันบ้าง สวดไหม สวด เอ้ย สวดอยู่แล้วตรงนี้ บักอย่างหลายเลยพี่น้อง แม่ <laughs> ป๊าด โอ้โหย เข้าอะไรขนาดนี้เนี่ย อื้อหือ โอ้ย เป็นกำเลยพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวเบิ่งหลังข้างหน้าเขา คือบ่นอหลังสุดท้ายพี่น้อง หัวหารอยู่พี่อยู่ เอาหามันเข้าพอได้ตื่มกัน สวด โอ้ย บ่แม่นแล้ว เข้าคือกัน ป๊าด ป๊าด ตัวใหญ่แท้วะ อู้ กุ้งไหม หมานพี่น้อง พุ้นนะ สะออนวะ หมานๆ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเทกุ้งที่บ้านกันครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง ผมบอกว่าไม่ใช่เป็นโลนู่นแหละครับ โอ้โห กุ้งเข้าเยอะมาก ว้า เยอะนะครับ โลเราไป เอ้า ว้า หลาย เป็นโลละพี่น้อง เอ้า ผมว่าบ่หลุดโลว่ะ หลาย มันหลายแฮงนะ หลายอีหลี <laughs> เออ สะออน เป็นโลนะครับ เบิ่งว่ะ เออ เต็มกำเลยอะ เนาะ สะออนพี่น้อง ผลงานครับผม ดักลอบ หัวหาญผสมกะปินะครับ อื้อหือ ดูตัวกุ้งเขาสิครับ หวานๆ ครับผม